ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบสี่ นักข่าวดังยันบาเยิร์นพร้อมร่วมวงแย่งชูเอาเนเวส ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ง่ายแล้ว หากหวังกระชากตัวชูเอาเนเวสมิดฟิลด์อนาคตไกลของเบนฟิก้ามาร่วมก๊วน เพราะล่าสุดนักข่าวดังยันบาเยิร์นมิวนิกอยากได้ตัวเช่นเดียวกัน แต่งานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหมือนอยากได้อีกหนึ่งสตาร์ของเหยี่ยวลิสบอนมากกว่า บาเยิร์นมิวนิกสโมสรลูกหนังจากศึกเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นหนึ่งในบรรดาสโมสรที่กำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวชูเอาเนเวสกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของเบนฟิก้า ตามการรายงานจากฟลอเรียนเพรทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวลูกหนังคนดังจากสกายเยอรมัน ตลอดช่วงที่ผ่านมาดาวเตะวัย สิบเก้า ปี มีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนัก เช่นเดียวกับอันโตนิโอซินวาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเพื่อนร่วมทีมกระนั้นล่าสุดเพรทเทนเบิร์กคอนเฟิร์มผ่าน X ว่าเนเวสกำลังเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรเช่นเดียวกัน ซึ่งบาเยิร์นก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย นอกจากนี้เพรทเทนเบิร์กระบุว่าปีศาจแดงหวังจะได้คนใดคนหนึ่ง ระหว่างเนเวสกับซินวาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้า โดยที่ยังคงมองซินวาเป็นเป้าหมายสูงสุด ซึ่งทางเหยี่ยวลิสบอนน่าจะยอมปล่อยตัว ตามค่าฉีกสัญญาที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ตามในรายของเนเวสนั้นเบนฟิก้ามั่นใจว่าตัวนักเตะจะอยู่กับสโมสรต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างน้อยนะครับ อยากโละขอนะบาเยิร์นยิ้มหวานพร้อมต้อนรับกาเซมิโร่ร่วมทัพมกราคมนี้ บาเยิร์นมิวนิกทีมมหาอำนาจลูกหนังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันล็อกเป้าคว้าตัวกาเซมิโร่กองกลางมากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้ ตามการรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมัน สตาร์ทีมชาติบราซิลโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และมีส่วนช่วยให้กับปีศาจแดงคว้าแชมป์คาราบาวคัพรวมถึงติดท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีก แต่ในฤดูกาลนี้พ่อค้าแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปี เริ่มมีฟอร์มที่ตกลงอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยขึ้น จนส่งผลให้ต้นสังกัดมีผลงานที่ย่ำแย่ตามไปด้วย และจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้สื่อหลายสำนักในอังกฤษ รายงานว่าเซอร์จิม แรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษที่มีแผนโละกาเซมิโลหากเขาถือหุ้นก้อนเล็กของสโมสรได้สำเร็จ เนื่องจากมองว่านักเตะอายุเกินหลัก สามสิบ แล้ว และไม่อาจเป็นคีย์แมนของทีมได้อีกต่อไป ขณะเดียวกันเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชแสดงความเห็นว่าเขามีคอปปี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี เป็นที่พึ่งคนใหม่แล้ว นอกจากนี้เขายังมีแผนเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงมิดฟิลด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ทำให้กาเซมิโร่ไม่มีอนาคตต่อไปอีกแล้ว อย่างไรก็ตามสกายสปอร์ตเยอรมันรายงานว่าด้วยความที่นักเตะเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงและโทมัสทูเคิลกุนซือของเสือใต้มีความชื่นชอบเป็นพิเศษทำให้อยากได้ตัวมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเดือนมกราคมนี้กระนั้นยักษ์ใหญ่จากเมืองเบียร์ยังไม่มีแผนล่าตัวเขาอย่างเป็นทางการนะครับทางนี้กาเซมิโร่ย้ายมาจากราชวิขาเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันแปดสิบ ล้านบาทในช่วงเดือนสิงหาคมปีก่อนโดยเขาสัญญากับเรดเดวิลส์เป็นเวลา สี่ ปีภายใต้ค่าแรงสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบสามจุดสาม ล้านบาทเลยทีเดียว เนื้อหอมอย่าบอกใครสองทีมลาลิก้าสนใจคว้าเมสันกรีนวูด เมสันกรีนวูดกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แคล้วได้ค้าแข้งในลีกกระทิงดุต่อแบบยาวๆซะแล้วเมื่อสองสโมสรจากลาลิก้าแสดงความสนใจดึงเขาไปร่วมสังกัดอย่างถาวรกรีนวูดถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยให้ยืมตัวมาใช้งานเนื่องจากเจ้าตัวไม่เป็นที่ต้อนรับของแฟนบอลอังกฤษหลังจากโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมจากการก่อความผิดที่ฉาวโฉ่หลายข้อหาแม้สุดท้ายแล้วจะไม่มีการดำเนินคดีก็ตามหลังย้ายมาใช้ชีวิตในสเปนดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีแต่สัมผัสกับเกมเป็นหนแรกนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ในฐานะตัวสำรองนัดที่เคตาเฟ่เขาชนะโอซาซูน่าไปได้ สาม ประตูต่อ สอง ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาและจนถึงขณะนี้กรีนวูดยิงประตูให้กับเคตาเฟ่ไปแล้ว สี่ ประตูจากการลงเล่นเป็นตัวจริง สิบเอ็ด นัดและส่งผลให้เขาตกเป็นที่ต้องการของสโมสรจากลาลิก้าโดยเดอะซันสื่อของอังกฤษเผยว่าเรอัลโซเซดาดและบาเลนเซียพร้อมดึงดาวยิงของผีแดงที่มีสัญญากับสโมสรถึงปี สองพันยี่สิบห้า ไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้า เมสันทำได้ดีนับตั้งแต่ย้ายมาที่สเปนและเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งกับเคตาเฟ่มีหลายสโมสรในสเปนมองดูเขาแต่ดูเหมือนว่าแมวมองของบาเลนเซียและเรอัลโซเซดาดจะยืนอยู่หัวแถวมันมีความเป็นไปได้สูงที่เมสันจะไม่กลับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเหมือนเขาสนุกกับการค้าแข้งที่สเปนซึ่งเขาเริ่มปักหลักได้อย่างแท้จริงทั้งในทางส่วนตัวและอาชีพเขาเป็นหนี้เคตาเฟ่สูงที่ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนเขาเคตาเฟ่ต้องการได้ตัวเขาเช่นเดียวกันและมันเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายมาที่นี่แบบถาวรในท้ายซีซั่นแต่หากเขายังเล่นได้ดีแบบนี้สโมสรอื่นๆจะยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับเมสันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจเดอะซันอ้างถึงข้อมูลจากแหล่งข่าวนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ